สวัสดีค่ะนักเรียน มาดูต่อในข้อที่ 6 นะคะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง M คือ 1,000 L คือ 500 ถูกไหม L คือ 50 นะคะ ขออภัยค่ะ L คือ 50 มันเป็น 153 ข้อนี้ไม่ถูก ข้อที่ 2 ค่ะ D คือ 100 D คือ 500 500 บวก 100 เป็น 600 ข้อนี้ก็ผิด ข้อที่ 3 ค่ะ มันได้อะไรคะ D ก็คือ 500 บวก C ก็เป็น 800 L คือ 50 50 บวก 10 ก็เป็น 60 ข้อนี้ก็ผิด ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ M คือ 1,000 V แล้วก็มีบาร์ตรงเนี้ยคืออะไรคะ V คือ 5 เป็น 5,000 มี M อยู่ข้างหน้าก็กลายเป็น 4,000 4,000 นะคะ 700 x x คือ 10 L คือ 50 นะคะ ก็จะได้ 47 เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ 4 ต่อมาค่ะนักเรียน ข้อที่ 7 นะคะ ข้อใดนะคะ หรม 17 เนาะ 17 นะคะ 1 คูณ 3 กำลัง 4 0 คูณ 3 กำลัง 3 2 คูณ 3 กำลัง 2 แล้วก็ 1 คูณ 3 กำลัง 0 นะคะ เท่ากับจำนวนในข้อใดต่อไปนี้นะคะ 1 คูณ 3 กำลัง 4 มันต้องเป็นเลขฐาน 3 ใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มที่ 0 แสดงว่าข้อนี้ตอบ 1 เริ่มที่ 1 1 0 ใช่ไหม ฐาน 3 นะคะ 1 ข้ามมาดีกรีหนึ่งก็ใส่ 0 แล้วก็ 2 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 ฐาน 3 มันคือการแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อที่ 4 ต่อไปนะคะ หรมของ 12 18 แล้วก็ 36 เนี่ย ตรงกับข้อใดนะคะ 12 18 36 หารอะไรดีคะ หาร 3 3 4 12 3 6 18 3 12 หรมก็หารนี่อีก หารต่ออะไรคะ เป็น 2 2 2 4 2 3 6 2 6 12 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อที่ 2 นะคะ เพราะว่าทำไม เพราะว่าหรมเราก็คิดแค่แนวตรงใช่ไหมนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 19 คอรนอของ 14 22 แล้วก็ 35 เนี่ย ตรงกับข้อใด 14 22 แล้วก็ 35 เอาอะไรหารดีคะ คอรนอ เอา 2 ได้ไหม 2 7 14 2 11 2 35 เอาอะไรต่อคะ เอา 7 7 อะไรคะ 7 1 7 1 11 ลงมา 7 5 35 ก็หารต่อไม่ได้แล้วนะคะ หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะตอบ 1 คูณ 2 คูณ 7 คูณ 11 คูณ 5 นะคะ 2 คูณ 7 คูณ 1 คูณ 11 คูณ 11 คูณ 5 55 คูณ 14 นะคะ ได้เท่ากับ 770 นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน มาดูข้อที่ 20 นะคะ ถ้า A นะคะ เป็นจำนวนนับ 2 จำนวน แล้วความหมายของหรมและครนของ A และ B คืออะไร A คูณ B เท่ากับหรมคูณครนนะคะ เพราะฉะนั้น A และ B ตรงกับตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ AB นะคะ ตอบข้อที่ตัวประกอบเฉพาะของ AB ตัวประกอบร่วมทั้งหมดของ AB ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 นะคะ ว่าตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ AB ต่อไปค่ะ ข้อที่ 21 ข้อใดนะคะ ถูกต้อง มีจำนวนนับ A ซึ่ง A A บวก 1 A บวก 2 เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่ถูก จำนวนนับ A ซึ่ง A A บวก 3 A 6 เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ไม่ถูก ต่อไปค่ะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อไหนถูกต้อง ไม่ใช่ ข้อที่ 4 นะคะ จำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่มากกว่า 1 และมีตัวประกอบทั้ง 2 คือ 1 และตัวมันเอง เรียกว่าจำนวนเฉพาะ ตอบข้อที่ 4 นะคะ ตอบข้อที่ 4 ต่อมาค่ะ ข้อที่ 22 นะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ จำนวนนับที่หารด้วย b ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบของ b ถูกไหมคะ A และ B เป็นจำนวนนับแล้ว A เป็นตัวประกอบของ AB ถ้า A และ B เป็นจำนวนนับแล้วเศษ A ส่วน B มีเป็นตัวประกอบของ A นะคะ ข้อที่ 4 นะคะจำนวนนับ A และ B เมื่อ A หาร B ลงตัว ดังนั้น C จึงเป็นจำนวนนับของ AB ไม่เกี่ยว ข้อที่ไม่ถูกต้อง คือข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าถ้า AB เนี่ยเป็นจำนวนนับแล้วเศษ A ส่วน B เป็นตัวประกอบของ A มันก็ถูกนะคะ ข้อนี้ ถ้า A และ B เป็นจำนวนนับแล้ว A เป็นตัวประกอบของ AB ถ้าเป็นจำนวนนับแล้ว A หารด้วย B เป็นตัวประกอบของ A ข้อที่ 3 นะคะ ไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 23 นะคะ หรมของ AB เท่ากับ 5 หรมของ A และ B เท่ากับ 5 หรมของ 5A และ 5B เท่ากับจำนวนใด หรมนะคะ ก็คือหารร่วมมาก เราก็หาค่าของ A ใช่ไหมคะ A และ B เท่ากับ 5 หรมของ 5A และ 5B เท่ากับจำนวนใด 5A 5B หารด้วย 5 นะคะ 1A กับ B นะคะ หารแล้วเป็นไงคะ ลงตัว AB เท่ากับอะไรคะ หรมแปลว่าตัวหารร่วมมากของเขาคือ5แปลว่าเราก็ต้องหารต่อได้ใช่ไหม AB ของเราก็จะได้5หรมคือ5ไงคะ ก็จะได้ หารกันแล้วเป็นไงคะ ลงตัว ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่4นะคะ ถ้าคอรนอของ8และ A คือ72 A ไม่เป็นจำนวนใด คอรนอของ8และ A คือ12นะคะ A คือจำนวนใดเราลองมาไล่หานะคะ ข้อนี้เนี่ยเราลองมาไล่หาดู ถ้าแทน A เข้าไปนะคะ ดูอันนี้มันเป็น24ใช่ไหม เราก็จะได้ว่า8กับ24ก็หารนะคะ8 1 8 8 3 24 A ไม่เป็นจำนวนใด ถ้าคอรนอคือ72เราจะได้อะไรคะ ได้24ใช่ไหม A และ B ไม่เป็นจำนวนใด ตัวอื่นเนี่ยมันควรจะได้เป็น72หมดเลยใช่ไหมคะ ข้อที่3เนี่ยไม่ใช่นะคะ ข้อที่3ไม่ใช่ ดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2ที่ดูก็คือว่ามี72มีอะไรคะ มี8กับ72ใช่ไหม ถ้าเราเอา18เนาะ เอาอะไรคะ เอา2ก็จะเหลือ4เหลือ9คอรนอนะคะ ก็คือ72 8 9 8 72เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่3เพราะว่าข้อใดไม่ใช่ไง ถูกไหมคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เชือก4เส้นยาว90 210 230 390ตามลำดับ ตัดเชือกเป็นเส้นยาว เส้นละเท่ากันนะคะ ยาวที่สุดจะตัดเชือกได้ทั้งหมดกี่เส้น มี90มี210มี330มี390นะคะ หารนะคะ 30 เป็น 9 เป็น 30 เนาะ 30 นะคะ ก็จะได้ 3 ได้ 7 ได้ 11 นะคะ ได้ 13 จะได้เชือกยาวทั้งหมดกี่เส้น เราก็ต้องทำไมคะ เอามาบวกกัน เพราะ 90 ถ้าแบ่งเส้นละ9 เลขเส้นละ 30 ก็จะได้ 3 เส้น ได้ 7 เส้น ได้ 11 เส้น คำตอบก็คือ 10 20 20 30 34 นะคะ 34 เส้น เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 26 โรงเรียนนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นชาย 18 คน เป็นหญิง 15 แบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่ากัน แต่ให้แต่ละกลุ่มเนี่ย เป็นกลุ่ม เป็นเพศเดียวกัน โดยแต่ละกลุ่ม แบ่งได้จำนวนสมาชิกมากที่สุด จะได้จำนวนสมาชิก กี่กลุ่มนะคะ จะได้จำนวนสมาชิกกี่กลุ่ม 18 คน หญิง 15 คน หาร 3 3 6 18 3 5 15 ข้อนี้จึงตอบกี่กลุ่มคะ 11 กลุ่ม กลุ่มละ 3 คนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 27 นะคะ มีเงาะ 18 ผล ส้ม 24 ลองกองเท่าๆกัน แบ่งเป็นกองกองเท่าๆกัน ถ้าในแต่ละกองเนี่ยแบ่งให้ได้มากที่สุดจะได้ผลไม้นะคะ ชนิดเดียวกันเนี่ย ทั้งหมดกี่กอง อาหารค่ะ หาร 6 ได้ไหมคะ 6 3 18 6 4 24 จะได้หมดกี่กองคะ ได้ทั้งหมด 7 กอง แล้วก็กองละ 6 ผลนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 28 นะคะ ทำรั้วหนามเนี่ยล้อมรอบที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งยาว 100 กว้าง 20 ต้องปักเสาให้ห่างกัน แต่ละต้นห่างกัน เป็นระยะทางเท่าๆกัน จะต้องใช้เวลาน้อยที่สุดกี่ต้น เราก็มาหาอะไรคะ ล้อมที่ดินใช่ไหมคะ ล้อมที่ดิน ก็ต้องเอาอะไรคะ เอาความยาวเนี่ย มาหารอะไรคะ หาร 4 หาคอรนหาหรมนะคะ ของความยาว ก็จะได้ว่าเป็น หรมเท่าไหร่คะ โดยวางให้เสาอยู่ติดแต่ละต้นอยู่ห่างกัน ต้นอื่นๆเป็นระยะทางที่น้อยที่สุดเท่ากับเท่าไหร่ หาร 20 ก็จะได้อะไรคะ ได้ 5 ได้ 4 นะคะ จะต้องใช้เสาอย่างน้อยที่สุดกี่ต้น ไอ้ที่มันยาว 100 เมตรเนี่ยนะคะ เราก็จะปักทั้งหมด 5 ต้น ที่ฝั่งที่เป็นยาว 20 เมตร เราก็จะปักฝั่งละ 4 ต้นนะคะ ตอบข้อที่ 5 บวก 4 คูณ 2 เป็น 5 บวก 4 เป็น 9 9 2 18 นักเรียน 20 อะไรคะ 21 สิ ใช่ไหมนะคะ 21 ก็จะเป็นด้านเนี่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ปะ 100 นะคะ 100 กับ 20 ฝั่งนี้ได้อะไรคะ ได้ 5 ต้น ฝั่งนี้ได้ 1 ต้น เราจึงได้เป็น 2 ด้านก็ 10 บวกกับ 2 นะคะ ข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบได้ถูกต้องนะคะ แยกตัวประกอบได้ถูกต้อง ข้อไหนคะ แยกตัวประกอบได้ถูกต้องเขียนในรูปการคูณถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อไหน ตอบข้อที่ ข้อที่ 3 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 30 จำนวนนับที่มากที่สุดนะคะ ที่หาร 31 6 67 และ 85 แล้วเหลือเศษ 1 เท่ากัน แปลว่าเราต้องหาหรมใช่ไหมคะจำนวนนับที่มากที่สุดเนี่ยก็คือหรม31 นะคะ ก็ลบ 1 67 ก็ลบ 1 85 นะคะ ก็ลบ 1 ได้อะไรคะ30 66 แล้วก็ 84 ทั้งหมดเรานำมาหาหรมนะคะ หาหรม30 66 กับ 84 นะคะ เอาอะไรมาหารคะ เอา 3 นะ 3 1 0 3 22 3 2 6 3 8 24ต่อไปก็เอา 2 นะคะ 2 5 2 11 2 14 ก็หมดนะคะหรมคืออะไรคะหรมก็คือ 3 นะคะหรมก็คือ 3 โอเคนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ การเฉลยเรื่องแบบทดสอบจำนวนและตัวเลขนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ